แผนการตลาดของเราช่วงนี้นะ ทางธนาคารขอให้เน้นที่สลากออมทรัพย์ทวีสิน เราจะใช้รูปแบบเดิม โดยแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่มละ3 คนออกไปเคาะประตูกันเลยนะ แล้วจะมีสาขาอื่นมาร่วมเดินตลาดกับเราด้วยนะ ใครมีปัญหาอะไรบ้างไหมครับ
ทุกคนจ้าตกลงว่าของเราเนี่ยต่างคนต่างกลับนะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ธนาคารตอนเย็นเลยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวเราแยกกันเป็น2ทีมนะ ส่วนทีมเราเดี๋ยวเราไปทางนี้ไปเราไปกันก่อน
ดูสิดู หลวงพ่อองค์เนี้ย ให้ถูกมา7 งวด พอเราได้มามั่ง ไม่ถูกซะงั้น ไม่รู้ดวงมันเป็นยังไง
เป็นเหมือนเดิมไง ไม่เห็นถูกสักที เฉียดไปเฉียดมาเป็นอย่างนี้ทั้งชาติ ของกินของใช้อ่ะประหยัดจริง พอแทงหวยอ่ะเท่าไรเท่ากัน
ความสุขฉัน ไม่ยุ่งสักเรื่องได้ไหม ฉันทำงานมาเหนื่อย
ก็ไม่ได้ว่าอะไรเนี่ย เพราะว่าไม่ได้อยู่แล้ว
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะลุงดวง
อ้าววัชรีจะมาแนะนำเรื่องที่โทรมาเมื่อวานใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อะไรนะ
สลากออมทรัพย์ทวีสินค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะบอกยายป้ามาฟังด้วย นี่
อะไรอีกล่ะ
แล้วก็บอกแกเรื่องแทงหวยไปสิ ไป
รางวัลที่1 20 ล้าน อุ้ยอย่างนี้น่าสนใจ แล้วมีสิทธิ์ถูกทุกงวดใช่ไหม
ใช่ค่ะ แล้วเมื่อครบกำหนดเนี่ยนะคะ เราจะได้รับเงินคืนพร้อมดอกเบี้ยด้วยค่ะ
อุ้ย ใบละ500เหรอ เอา10,000 20 ใบเดี๋ยวนะเดี๋ยวไปเอาเงินที่บ้านรอเดี๋ยวนะ
อยู่ตรงไหนล่ะเดี๋ยวฉันจะหยิบให้ก็ได้
ต้องฉันหยิบเอง รอเดี๋ยวนะ
มันกลัวลุงจะรู้ที่เก็บเงิน เดี๋ยวป้าจอมงก
ค่ะ
พี่ นี่จะ4 โมงแล้วนะ ป้าแกหายไปเลยนะ
นั่นสิสงสัยว่าเราจะเอาเงินเข้าสตรองรูมไม่ทัน4:30แน่เลยอะจ๊ะ
ถ้างั้นน่ะ พี่ก็ต้องเอาเงินเก็บไว้ที่พี่แหละ แล้ววันจันทร์น่ะค่อยเอาเงินไปส่ง
เงิน 3-4 หมื่นเนี่ยนะพี่ไม่อยากเก็บไว้กับตัวเองหรอก
พี่งั้นเก็บไว้ที่ผมก็ได้
ไม่ต้องเลยจ้ะไม่ต้อง
หายไปไหนมาวะ เด็กๆมารออยู่เป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย
มากนะ เฮ้ยหนูขอโทษที
ไม่เป็นไรค่ะป้า
โอ้ยไปเป็นลมอยู่ที่บ้าน อ่ะนับดู
ขอบัตรประชาชนด้วยนะคะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
เป็นลมจริงเหรอเนี่ย
ก็จริงอะสิโกหกทำไมล่ะ
ทุกทีไม่เคยเห็นเป็นลมเนี่ย
จะพูดมากนะ ครบไหมหนู
ครบค่ะ เชษ นั่นเอาชุดอะไรมาใส่อะ แล้วนั่นจะไปไหน
ลูกเสียก้นนะสิมาจ้างไปแข่งที่นครปฐมอ่ะ
อ้าวพี่จริงๆเลยนะไอ้น้องคนนี้เนี่ยเฮ้ย
อ้าวนี่เขียวหวานปลากาย
อ้าวพี่
ญาติพี่จากนครสวรรค์เขาเอาปลากายมาให้
โอ้ยขอบใจมากจ้ะพี่มาเข้ามาข้างในก่อนมาพอดีกำลังทำกับข้าวอยู่พอดีเลยพี่
อ๋อ เหรอ
แค่มาเปิดประตูเนี่ย ฮัลโหล
พี่ลีเหรอ ผมถูกจับช่วยผมหน่อย
แกไปมีเรื่องอะไรมาอีกอะ
ไปแข่งรถมาแล้วมีเรื่องกัน
แกไปหาเรื่องเขามาใช่ไหม
เปล่า มันแพ้แล้วเบี้ยว ไว้คุยทีหลังนะพี่ ตอนนี้มาประกันตัวผมก่อน
ประกันตัวยังไงแล้วเขาประกันกันเท่าไหร่
150,000พี่
อะไรกันตั้ง150,000เชษนี่มันไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนะเนี่ย แกไปทำอะไรมาฮะ
มันจะยิงผม ผมเลยต้องป้องกันตัว
ป้องกันตัวนี้ป้องกันตัวยังไง
แทงเขาพี่ แต่โดนแค่เฉียวๆ พี่มาประกันตัวผมก่อนเถอะ
แล้วฉันจะไปเอาเงินที่ไหนตั้ง150,000ตอนดึกเนี่ยนะ
ตำแหน่งงานพี่อะ ค้ำประกันได้100,000ไม่ใช่เหรอ แล้วตอนเช้าผมเห็นพี่อ่ะหยิบเงินจ่ายค่าซักผ้ามีแบงค์พันเป็นปึกๆเลย
เฮ้ยนั่นมันเงินลูกค้าเอาไปใช้ไม่ได้
จะเป็นอะไรไปละพี่พรุ่งนี้เช้าไปเบิกธนาคารไปคืนเขาสิ
นี่แกเงินในบัญชีฉันเนี่ยมันก็ไม่มีหรอกนะ
แล้วพี่ปล่อยให้น้องพี่ติดคุกเหรอเอาเงินนั่นแหละมาก่อนแล้วแก้ไขทีหลัง
ยังไงก็ไม่ได้อะเอาเงินลูกค้าไปใช้ก่อนเนี่ยมันฝ่าฝืนวินัยโทษถึงไล่ออกเลยนะแก
ไม่รู้ละพี่จัดการให้ผมไม่ได้ก็แล้วกัน
เชิญหมายเลข 27 ที่ช่องบริการ 2 ค่ะ
หนูคุณพัชรีอยู่ไหน
ด้านโน้นเลยค่ะ
หนู
อ้าวลุงดวงสวัสดีค่ะ มาแต่เช้าเลยนะคะลุงเอ๊ะแต่ว่าหนูนัดลุงไว้ช่วงบ่ายว่าจะเอาสลากไปให้ลุงไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ที่มาเนี่ยไม่มาทวงสลาก ลูกสาวลุงอ่ะมันอยากได้บ้างก็เลยฝากเงินลุงอ่ะมาซื้อ10,000ลุงก็เลยรีบเอามาให้ตอนบ่ายจะได้เอาไปพร้อมกันไง
อ๋อไม่ต้องรอบ่ายค่ะลุงได้เดี๋ยวนี้ละค่ะแต่ว่าลุงเนี่ยเอาบัตรประชาชนของน้องเข้ามาหรือเปล่าคะ
เชิญหมายเลข
เอามาครับ
28 ที่ช่องบริการ 1 ค่ะ
ไปทำอะไรมาล่ะ เหมือนคนอดหลับอดนอนหน้าตาร่วงโรยซะไม่มี
ก็ไอ้พ่อน้องชายตัวดีอะสิคะลุงเมื่อคืนเนี่ยมันไปมีเรื่องหนูเลยต้องออกไปหายืมเงินญาติๆมาประกันตัวมันกว่าจะเสร็จเรื่องนะคะลุงตี 4อะค่ะ
อ้าวทำไมไม่เอาเงินที่ฝากซื้อสลากไปใช้ก่อนล่ะ
โอ๊ยไม่ได้หรอกค่ะลุงเงินลูกค้าเอาไปใช้ก่อนไม่ได้มันผิดวินัยนะคะที่สำคัญเนี่ยโทษถึงไล่ออกเลยนะคะลุง